ร้อนๆนะคะ โจ๊กคุณเต้นะคะ อ่าสำหรับนั่งทานก็จะใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็จะใส่หมูนะคะ หมูสับนะคะ นี่นะคะ ใส่หมูสับลงไป ค่ะหมูสับที่เราทำการปรุงเครื่องแล้วก็รวนแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใส่กระเทียมเจียวนะคะ เจียว แล้วก็จะเป็น ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ขิงซอยนะคะ ถ้าคนไหนไม่ชอบขิงก็ไม่ต้องใส่นะคะ อ่าแต่นี่ป้าแต้จะทานเองนะคะก็ใส่ขิงซอยลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ ไข่ลวกนะคะ ใส่ไข่ลวกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไข่ลวก ใส่ไข่ลวกลงไปนะคะนี่นะคะ อันนี้คือไข่ลวกนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้สำหรับนั่งทานก็จะเป็นถ้วยลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบ อ่าโจ๊ก นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไข่นะคะ สำหรับคนไม่ทานไข่ก็ไม่ต้องใส่ไข่ให้เขานะคะ นะคะ ถ้าใส่อ่าลูกค้าบอกใส่ไข่แล้วก็ตอกไข่ใส่ได้เลยนะคะ ไข่เราก็ลวกมาแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ นะคะ